ประเด็นต่อไปนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาพอมีการแพร่ระบาดในเรื่องของเจ้าโอไมครอนโอมิครอนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีความกังวลนะฮะของพ่อแม่ผู้ปกครองในเรื่องของการเปิดเรียนนะครับของน้องๆ
อืม
เพราะว่าบางคนก็มีบอกแล้วคุณต้นนะ บอกว่าปีนี้หนูยังไม่เจอหน้าเพื่อนเลย
อืม
<laughs> อยากไปหาเพื่อน
คือ ตั้งแต่เทอมหนึ่งอ่ะ
อยาก onsite เออ
ตั้งแต่เทอมหนึ่งอ่ะ
ใช่
ออนไลน์ตลอด
นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ ตอนแรกบอกจะมี onsite เข้ามาใช่ไหมล่าสุด
ครับ
ทางศึกษาธิการก็บอกมาแล้วว่าแต่ให้พิจารณาออนไลน์ไปก่อนเลยในช่วงนี้นะครับ
อืม ครับ
ที่ไหนพร้อมนะครับนะครับให้พิจารณาเรียนออนไลน์ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอในส่วนของนักเรียนหรือครูที่ที่มีกลุ่มเสี่ยง
อืม
ที่จะที่จะที่จะติดโควิดนะฮะเขาบอกว่าให้พิจารณาไปก่อนเลยนะครับอ๋อแล้วก็ให้ยึดตามมาตรการ
ครับ
Thai Stop COVID Plus นะครับมาดูรายละเอียดนะครับจะมีประเด็นสามประเด็นหลักๆด้วยกันในเรื่องนี้นะครับ เป็นประกาศแนวปฏิบัติเพิ่มเติมนะครับ อันที่หนึ่งครับในช่วงการเปิดเรียนตั้งแต่ สี่ มกราคมเป็นต้นไปครับ ให้สถานศึกษาประเมินสถานการณ์ของนักเรียนหรือครู ที่อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ให้พิจารณาปรับการเรียนการสอนเป็นระบบการศึกษาทางไกลก็คือ on air online on hand และก็
ครับ อืม
on demand ได้เลยตามความเหมาะสมนะครับ และให้มีการประสานกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอย่างใกล้ชิด ข้อที่สองให้ใช้มาตรการ Thai Stop COVID Plus แล้วก็ปฏิบัติตามข้อกำหนด หก มาตรการหลักนะครับ แล้วก็มี หก มาตรการเสริม แล้วก็แนวทาง เจ็ด มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาโดยเคร่งครัดนะครับ
ครับ
โดยพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง ให้ปฏิบัติตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ข้อสุดท้ายครับ ให้ดำเนินมาตรการตามแผนเผชิญเหตุที่กำหนด กรณีนักเรียนครูหรือบุคลากรในสถานศึกษาติดเชื้อโควิดนะครับ หรือมีผลตรวจคัดกรองหาเชื้อเป็นบวก ให้มีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัด และประสานกับสถานพยาบาลเครือข่ายในพื้นที่ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
คือโรงเรียนไหนเนี่ยถ้าจะเปิด onsite เนี่ยเปิดได้นะฮะแต่ว่าต้องให้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดเนี่ยเขาประเมิน
ครับ อืม ใช่
ว่าคุณเปิดได้ไหม
สมควรเปิดได้ไหม
ใช่ ไม่ใช่ว่าอยากเปิดแล้วเปิดได้เอง
อืม
ไม่ใช่นะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเอกชน
ครับ
โรงเรียนรัฐบาลนะฮะต้องให้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเขาประเมินให้
อืม ใช่
นะครับ แต่ว่าถ้าทางที่ดีช่วงนี้ก็ออนไลน์
ออนไลน์ไปก่อน
ต่อไปก่อน